สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องมิวสิคมิวกติกันอีกแล้ว วันนี้น้องจะมารีวิวที่จัดฟันกันนะคะ
ที่จัดฟันแบบเป็นยาง
แบบของเด็ก
พอดีว่าน้องมิวสิกไปหาหมอฟันมาในน้องมิวสิกลองยิงฟันให้ดูซิ เนื่องจากมันมิวสิกไม่มี ขึ้นมาไม่ได้แบบเรียบเหมือนกับฟันทั่วไป คุณหมอเลยก็ต้องจัดฟันใหม่ แต่ว่าเนื่องจากยังเด็กอยู่ก็ยังไม่ได้จัดฟันแบบเป็นจัดฟันเป็นทางการ เพราะว่าฟันขึ้นยังขึ้นไม่หมด คุณหมอก็เลยแนะนำอะไรมิว
ที่จัดฟันเด็ก
ที่จัดฟันยางแบบ
แบบยางอ่ะมันก็ตั้งแต่เด็กเลยนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กเลย
อันนี้เลือกไซส์ประมาณแปดถึงสิบเอ็ด
แปดถึงสิบเอ็ดขวบ แปดถึงสิบเอ็ดขวบ
แต่จริงๆน้องมิวสิกหก
อ่าจริงๆน้องมิวสิกหกขวบย่างเจ็ดขวบ เนื่องจากว่ามิวสิกฟันขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับอ้าวทีนี้เราจะลองดูวิธีว่าเราจะใส่ฟัน
วิธีใส่คือบีบนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปเลย
อืม อืม
อันนี้คือฟันหน้านะ
อืม อ่าอันนี้คือตัวฟัน
ถ้าอ่ะ อันนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดนะ คือมันจะมีกลืนน้ำลายได้ ตรงรูตรงนี้ มันจะมี
อืม
รูให้กลืนน้ำลายได้นะ แล้วก็
อืม
ตัวเนี้ย ตรงเนี้ย ที่มันเห็นเป็นฟันชัดๆเนี้ย มันคือ มันคือที่ของมันเป็นฟันหน้า
อืม
ส่วน ส่วนอันนี้ เป็น ฟันในนี่
เป็นเป็นฟันบนกับฟันล่าง
ใช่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 
ฟันบนกับฟันล่าง
ใช่ทุกคน แล้วก็มันเป็นฟันล่างเพราะว่ามันจะอย่างเงี้ย
อ่า เราจะใส่เข้าไปที่ฟันบนแล้วก็ฟันล่างเนี่ยเข้าไปดูใกล้ๆกัน
อ่ะวิธีใส่คือบีบนิดนึง
อืม อืม
อ้าปาก
อ่าปาก
ใส่
อืม พอใส่ไปแล้วก็ต้องยื่นยื่นฟันล่างฟันล่างขึ้นมาให้เท่ากับฟันบน เพื่อเป็นการ ปรับ ฟันให้ ให้ตรงนะครับแล้วนี้อันเนี้ยเราก็ต้องใส่ในเวลาที่เราว่างตลอด ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนถ้าใส่นอนได้ก็จะดี กลางวันก็ใส่เวลาว่างๆอืมอันนี้เห็นไหมครับเขียวๆอ่ะปากนิดนึงเออเขียวๆมาอืม
อืม
วันนี้เป็นวันแรก เป็นวันที่สองวันที่สองการใส่เพราะว่าเพิ่งจะไปหาหมอมาเมื่อวานนี้ อืม ก็เดี๋ยว เรามาดูผลหลังจากเราใส่ไปสักประมาณหนึ่งเดือน แล้วเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ โอเคไหม อืม โอเคงั้นมิวถอดก่อนแล้วเดี๋ยว จบคลิปก่อนอ่า
อ่ะ
อ่ามิวยิ้มฟันให้ดูก่อนว่าฟันตอนแรกเป็นยังไงอ่า เป็นแบบนี้นะครับในวัน ที่
แล้ว
ยี่สิบสี่
แล้วจะบอกว่า
วันเดี๋ยวก่อน
ถ้าใส่ตัวเนี้ย
อืม
เราอย่าพูดอย่าเคี้ยวอย่า
อืม
อย่าทำให้มันพังเด็ดขาด
อืม วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หกสิบห้าไม่ใช่ห้าสิบหก
โอเค แล้วเดี๋ยวหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว วิธีการทำความสะอาดคือแปรงแปรงรอบๆไอ้นี่นะสองครั้ง
อ่า อ่าเดี๋ยวเราไปทำคลิปทำความสะอาดกันอีกทีหนึ่ง โอเค
เดี๋ยวทำความสะอาดวันนี้เลยมาเดี๋ยวทำเลยเดี๋ยวทำเลยอือ
ทำทำเลยเหรออ่า โอเคอ่ะ
ไป เราไปทำก่อน
อ่ะไป นี่ทำเองนะ
ใช่
อืม
วิธีการก็คือเอาแปรงนี่แปรงของเราเลยนะ หรือแปรงอันไหนก็ได้นะของเรา แล้วก็ ขอวางหน่อยนะ
อืม
แล้วก็ใส่ ยาสีฟัน
อืม
ลงไปเปิดยาสีฟันก่อน นี่อ่ะก็บีบแล้วก็ใส่
ก็เหมือนแปรงฟันเลย
เหมือนแปรงฟันของเราเลยนะ
อืม
แล้วก็ ปิดเหมือนเดิมเลยนะ อ่ะ แล้วต่อไปก็เอามาแปรง
ชุบน้ำก่อนชุบน้ำนิดนึง
อ่ะ เอามานี่แล้วก็ใส่ เหมือนแปรงเราเลยแล้วก็ใส่แปรง
ก็แปรงตามร่องฟันให้สะอาด อืม เสร็จแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่ง
เนี่ยพี่ อันหนึ่งแล้วก็แปรงเหมือนเดิม
อืม
แปรงให้หมดสองครั้งนะ
อืม แปรงเบาๆนะไม่ต้องแปรงแรง
เพราะมันเป็นยางทุกคน
อืม อืม อืม
ต้องแปรง ต้องแปรงแบบเบาๆนะ
อืม
เดี๋ยวมันจะพังเอาสักก่อน
อ่าพอแล้ว เราก็ล้าง
แล้วก็ล้างปกติ
อืม ล้างเอาวางวางแปรงก่อนแปรงวางก่อนวางแปรงสีฟันก่อน
แล้วก็ล้างแปรงด้วย
อืมวางแปรงวางแปรงสีฟันก่อนล้างให้สะอาดกว่านี้
อ่ะ อ่ะ
ล้างล้างน้ำให้สะอาดก่อน
ล้างต้องสะอาด
อืม
แต่จะบอกว่าห้าม
อืม
ห้ามเอา ชัดเช็ดชู่นะ
อืม
มันจะพัง
อืม
ใช่เพราะมัน
ก็ยางมันจะนิ่มมากเลยเนี่ยก็เช็ดชู่ไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปถู
มันนิ่ม
เราล้างแล้วก็เราก็เก็บอ่ะเราก็มาเก็บตรงไหน
เจ็บอ่ะ
มาเก็บตรงไหน
จะบอกว่ามันมีกล่องด้วย
อืม กล่องอยู่ไหน
นี่ นี่นี่นี่
อ่าใส่กล่องไว้
กล่องกล่องอยู่นี่นะคะ
อืม
เป็นกล่องแล้วจะบอกว่ามันจะมีให้เลือกหลายสีมากเลยนะ
อืม
ใครอยากทำไปถามคุณหมอได้
อืม โอเคแล้วก็วางไว้โดยต้องปิดฝาไม่ต้องสนิทให้รอให้แห้ง แล้วค่อย
ให้เราให้ให้เดี๋ยวมันจะเหม็นหืน
อืม ใช่แล้วก็ปิดฝาแบบไม่ต้องปิดสนิทก็ได้
ปิดอย่างนี้ก็ได้นะ
อืม
หรือปิดอย่างนี้ไปก็ได้
อ่า โอเค
ปิดยังไงก็ได้ให้มันไม่สนิทเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหม็นหืนเพราะว่ามันเปียกเราห้ามเอาเช็ดชู่เราก็ต้องอย่างนี้แหละนะทุกคน
อืมอืม
ตากแดดไม่ต้องตากนะ
ไม่ต้องตากตากลมธรรมดาเดี๋ยวก็แห้งแล้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยว
ใช่ ได้
เราตอนเช้าเราไปทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่ต่อ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนไหนที่เราว่างเราไม่พูดเราไม่เคี้ยวเราไม่คุยกับเพื่อนเราไม่ เรา เราเรา เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ อย่างเช่นตอนนอนตอนนอน
อืม ตอนนอนเราก็ใส่ได้
ใส่ได้แต่
ค่ะ
มันอาจจะเมื่อยนิดหนึ่งถ้าเมื่อยแปลว่าเราจะได้แล้ว
อ่า ถ้าเมื่อยแปลว่า
แล้วมันกำลังดัดอยู่
ฟันมันกำลังดัดอยู่ อย่างเมื่อเมื่อวานนี้ลองใส่ดู
แล้วมันก็เจ็บ
อืม ก็รู้สึกไม่เมื่อยเจ็บนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากลูก
แต่ แต่ต้องฝึกด้วยว่าว่าตอนกลางคืนเนี่ยใส่เจ้าตัวเนี้ย
อืม อืม
มัน มันจะเป็นยังไง มันต้องใส่ วันแรกอาจจะหล่น
อืม
นะคะ
อืม
ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติ
โอเค ฮะ
อันนี้ก็คือวันที่สองของน้องมิวสิกนะคะ
อืม
เดี๋ยวมาอัปเดตอีกเดือนหนึ่งหรือสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์นะคะ
อืม โอเควันนี้
แล้วก็จะลงวัน วัน ลงได้ทุก <laughs> คือลงได้ทุกวันเลยนะคะ
อืมโอเค
แต่เป็นจะจะเป็นตอนเย็นเนาะ
อืม โอเค
แต่จะไม่ได้ลงทุกวันนะ
วัน อ่าโอเค
ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องมิวสิกนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย